อ่า
สวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฐานะผู้กำกับวิมานหนาม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
ไปนะคะ อ่ะค่ะวันนี้ถือว่าเป็นการมาดูลาดราวก่อนว่าปีหน้าเรามีสิทธิ์
ถูกแล้ว ดูด้านลาวเหมือนมาสืบอะไรทุกอย่างก็
<laughs>
มาซ้อมไว้ก่อนนะครับในสุพรรณหงส์นะครับปีครั้งที่สามสิบสี่เลยแล้วกัน
ค่ะ สามสิบสามอ๋อสามสิบสี่ปีนะ
สามสิบสี่เนี่ย
ค่ะ
ปีหน้าแต่ครั้งเนี้ยมาในงานปีสามสิบสามก่อน
อืม ค่ะ
สามสิบสี่จะมีหมูเด้งไหมพี่แจ็ค
สามสิบสี่เนี่ยมีหมูเด้งแน่นอน
อ่าเอาเป็นเป็นหนังเหรอ
ก็คือ เป็นแบบว่านักแสดงสมทบ
เออ
หญิง คนที่ได้รับรางวัลก็คือ หมูเด้งฮิปโปแคะครับ จะเอาหมูเด้งมาครับ
<laughs> แล้วพี่โอเลยอะไรเลยอะ
โอ้ อะไรนะ หมูเด้งเล่นดีกว่า
<laughs> วันนี้ค่ะ
ผู้เล่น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 
อ่าเราได้
คือวันนี้มาในนามแบบของภาพยนตร์เรื่องฟู้ดทรัครักหมูเด้งครับ
ค่ะ เราได้ไม่เห็นการ อ่าประกาศต่างๆการเสนอชื่อเข้าชิงต่างๆของแต่ละคนเองเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็แสดงความยินดีนะครับกับภาพยนตร์ไทยนะครับที่ประสบความสำเร็จนะฮะที่ได้เข้าชิงรางวัลสุพรรณหงส์ปีที่สามสิบสามนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้สมาคมภาพยนตร์ไทยหรือรวมถึงผู้กำกับนะครับหรือรวมถึงผู้จัดนะฮะต่างๆเนี่ยรวมถึงโปรดิวเซอร์นักแสดงทุกคนเนี่ย มีกำลังใจในการทำงานต่อๆไปเพราะว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ตอนนี้กำลังเติบโตมากๆไม่ว่าจะเป็นหนังผีหนังครอบครัวหนังต่างๆนานานะครับรวมถึงภาพยนตร์เรื่องฟู้ดทรัครักหมูเด้งนะครับ
อืม ค่ะ
ยี่สิบแปดสิงหาคมทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ซึ่งอนงก็เข้าชิงด้วยเราเล่นด้วย
อนงก็เล่นด้วยครับ
เออ
แต่ต้องหมูเด้งก่อนชั่วโมงนี้
มุ้ยก็รอเอาพี่อนงเหรอ
อนงฝากก่อน
พอพอพอ
อนงตุลา
พอเราดู list
เอาหมูเด้งก่อน
พอเราดู list รางวัลแล้วเราคิดว่าหมูเด้งสามารถที่จะไปโผล่ในรางวัลไหนได้บ้าง
อนงเดี๋ยวค่อยว่ากัน ผมว่ารางวัลของผมเนี่ย ขอให้ถูกใจประชาชนพอแล้วครับเพราะว่า
อ่า
ผมเนี่ยตั้งใจทำทุกขบวนการเลยครับพี่
ค่ะ
อยากจะเชิญพี่ๆนักข่าวนะครับไปด้วยนะครับวันที่
อ่า
ยี่สิบห้า สิงหาคมนะครับที่พารากอนนะครับในการเปิดตัวนะครับแต่ภาพยนตร์เนี่ยเข้าวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมครับ
เต็มเต็มฝักเต็มเต็ม
เต็มๆครับ คุณจะตัดต่อไม่ได้
ผู้กำกับยอดเยี่ยมเอาไหมคะรางวัลนี้ถ้าเกิดมีการเสนอชื่อคุณแจ็คเข้ามาในปีหน้า
ผมขอเป็นช่วงนี้ช็อตนะครับ เป็นรายได้ก็จะดีกว่านะครับแต่รางวัลก็มีความอยากจะให้นักแสดงนะครับคนอื่นที่ตั้งใจเล่นกันนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเรามาในนามของทั้งผู้จัดด้วยครับแล้วก็รวมถึงเป็นผู้กำกับร่วมกับพี่ๆที่ทำแฟนฉันนะครับก็คือพี่บอลวิทยาทองยงแล้วก็รวมถึงทีมงานเพื่อนๆนะครับนักแสดงที่เราเอามาเนี่ยก็เป็นคนที่เรารู้สึกว่าเขาเป็นนักแสดงที่มืออาชีพคุณมาริโอคุณหม่ำจ๊กมกคุณแจ๊สชวนชื่นแล้วก็รวมถึงคุณเบียร์บัคทองแล้วก็คุณยูรินักแสดงเกาหลีด้วยครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ทุกวันนี้พี่แจ็คเองน่าจะเข้าใจเรื่องของกระบวนการการทำงานที่เบื้องหลังมันไม่ได้ง่ายเพราะเบื้องหน้าเราเห็นว่ามีความสุขมันสวยงามมันดูดีแต่เบื้องหลังมันน่าจะ
คือถ้าผมตอบในมุมแบบภาษาบ้านๆที่เข้าใจง่ายๆเลยก็คือ
ผ่านมาเยอะ
คนส่วนใหญ่อะครับจะนั่งดูในโรงภาพยนตร์นะครับแค่ชั่วโมงกว่าๆหรือสองชั่วโมงนะครับ มันอยู่ในห้องแอร์ครับ
ค่ะ
มันก็ดูแล้วก็มีป๊อปคอร์นในโรงหนังมีน้ำเนื้อกินอะไรอย่างเงี้ยครับมันดูแล้วมันก็จะ
สะดวกสบายอ่า
สะดวกสบายง่ายเลยครับแต่ทุกกระบวนการที่คุณดูครับตั้งแต่สองชั่วโมงเนี่ยการทำงานของทีมงานทั้งหมดเนี่ยครับผมไปศึกษามาฮะก็คือเขาทำงานกันเป็นปีๆครับเขาเตรียมตัวทั้งหมดเป็นปีๆหลายๆปีเขาเตรียมตัวถ่ายทำเขาต้องบนฝนอย่าตกเขาต้อง
ค่ะ
มีความอุปสรรคเต็มไปหมดเลยครับก็เลยรู้สึกว่าอยากจะให้พี่ๆทุกคนนะครับ เห็นใจทีมงานทุกคนหรือรวมถึงหนังอื่นๆนะครับหนังไทยอื่นๆที่ที่แบบเขาเขาเขามีความตั้งใจในในในโปรเจกต์นั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้เครียดเครียดก็มาดูหมูเด้งดีกว่าเนาะจะได้แบบอะไร
โอ้ถ้าเครียดชั่วโมงนี้นี่
ออก
ใครเครียดใครแบบ ครอบครัวอยากจะมาทำกิจกรรมเนี่ยแนะนำเลยครับเป็นหนังครอบครัวที่อบอุ่นน่ารักสนุกสนานนะครับเต็มเต็มรูปแบบครับ
คุณภาพหนังก็อีกเรื่องหนึ่งแต่เรื่องของการมูพี่แจ๊คก็น่าจะไม่แผ่วเหมือนกันหรือเปล่าช่วงนี้
ผมตอนนี้หายหาหาทางเป็นมูแบบลักษณะที่ว่าซื้อของให้โรงพยาบาลครับอย่างสมมติถ้าภาพยนตร์เรื่องฟู้ดทรัครักหมูเด้งเนี่ยมีรายได้เกิน
อ๋อ
ที่ผมตั้งเป้าไว้เนี่ยผมจะซื้อผมพูดตรงนี้เลยผมจะซื้อเครื่องช่วยหายใจให้กับทางโรงพยาบาลผมซื้อเองนะผมซื้อเองเพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมได้รับมาแล้วจากคนอื่นที่เขาไอ้เนี่ยแต่ผมผมจะซื้อในที่นี้คือจะไม่เป็นรับ เงินจากคนอื่นเลยก็คือซื้อเองครับ
ค่ะ
แต่ล่าสุดก็เหมือนพี่แจ๊คไปช่วยฝั่งชายแดนด้วย
ช่วยครับก็คุณโซบีครับเขาบ้านอยู่ที่
ไป
สุรินทร์นะครับแล้วก็คุณโซบีเนี่ยหรือทีมงานของทางที่ผมไปโปรโมทการท่องเที่ยวให้กับจังหวัดพี่น้องชาวสุรินทร์เนี่ยนะครับก็คือไปกับพี่มดดำแล้วก็ไปไหว้พระอะไรเงี้ยนะครับก็มีเหตุการณ์หนึ่งที่สะเทือนใจมากๆก็คือวันที่เราไปอะครับ คุณโซบีก็รายงานว่า บ้านที่เราไปเจอเขาอะเขาก็เสียชีวิตผมก็เลยรู้สึกแบบขอทำบุญร่วมไปด้วยครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทหารแล้วก็พี่ๆชาวบ้านที่แบบขอบติดรั้วชายแดนทั้งหมดอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ตอนนี้กำลังเครียดแล้วก็ประสบปัญหาต่างๆนะครับ
ส่วนตัวคนรอบข้างเรามีประสบปัญหาตรงนี้ไหมครับ
ครับส่วนตัวคนรอบข้างเนี่ยก็ มีบางคนนะครับที่เป็นเพื่อนเป็นพี่อะไรเงี้ยครับก็มีการวิธีแก้ของผมก็คือเช่นผมก็จะซื้อ โลงศพไปถวายกับทางวัดนะครับใช้เป็นใช้เป็นซื้อของแทนไม่ได้ให้เป็นเงินนะครับแล้วก็ผมจะซื้อของไปให้เขาอะไรเงี้ยเป็นนมให้กับเด็กนะฮะแล้วก็ขนมอะไรเงี้ยฮะก็รวบรวมอะไรได้ก็รวบรวมไปช่วยกันนะครับ
พี่แจ๊คขออนุญาตถามถึงเคสพี่น็อตกับนักการเมือง แล้วชาวเน็ตก็ มองว่าให้พี่มดดำเอาพี่น็อตออกจากรายการ
อ๋อเหตุการณ์นี้แหละครับเรื่องพี่น็อตกับพี่มดดำไม่มีครับคุณมดดำกับคุณน็อตเขารักกันครับจริงๆแล้วผมว่าเขาเป็นเพื่อนรักกันมานานแล้วครับไอ้ตรงนี้มั่นใจเลยครับไม่มีการเอาออกกันแน่นอนครับผมเป็นคนกลางการันตีได้ครับ
จริงๆจริงๆอุดมการณ์ของเขาทั้งคู่อาจจะแตกต่างกันเนาะพี่พี่มดกับพี่น็อต เวลาอยู่ในรายการก็อาจจะมีทะเลาะจริงๆหลังไมค์เป็นยังไงกันบ้าง
หลังไมค์เขาก็สนุกสนานเหมือนเพื่อนคุยกันนะครับ
แต่เขาบอกว่าหลังไมค์เขาดุเดือดเราเคยเห็นตอนที่เราเคยเห็นตอนเขาดุเดือดกันไหม
เขาแซวกันพี่แต่สไตล์การพูดการจาก็เสียงดังเฉยๆจริงๆไม่มีอะไรอ่ะผมว่าจริงๆมันเหมือนกับเพื่อนกับเพื่อนคุยกันครับ
อืม
มันมันมันเราเรามองว่าอ่าเขาเขาเขาทุกคนคือคุยพูดคุยกันสไตล์ของเขาอะไรอย่างเงี้ย
พี่น็อตเครียดไหมครับมาเจอเหตุการณ์นี้ไป
อะไรนะฮะ
พี่น็อตเขาเครียดไหม
พี่น็อตไม่เครียดเลยครับเพราะพี่น็อตก็รู้ว่าไม่ได้ไม่ได้โดนเอาออกอะไรเงี้ยพี่น็อตก็ขายก๋วยเตี๋ยวดีมากตอนนี้แล้วก็พี่น็อตก็มีงานเยอะมากขึ้นแล้วก็พี่น็อตนี่ไปไหนนี่ฮอตมากตอนนี้แบบคนขอถ่ายรูปพี่น็อตเยอะมากๆครับ
ก่อนนี้หมด
แล้วก็ผมเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างครับ ในเรื่องของการเมืองถ้าเราไม่ได้รู้อะไรหรืออะไรเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแสดงความคิดเห็นหรือถ้าใครมีข้อมูลก็แสดงความคิดเห็น ในแต่ละภาคส่วนที่เขาอยากจะแสดงความคิดเห็นมันก็ไม่ผิดแต่เราต้องอยู่ในในมุมที่แบบไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอะไรเงี้ย
อย่างพี่มดเขาเป็นคนกลางระหว่างพี่น็อตกับนักการเมืองเนี่ยเขามีวิธีจัดการแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงหลังจบ
เรื่องการเมืองอ่ะผมไม่ค่อยถนัดเลยเพราะว่าผมกลัวโดนเหมือนกันเพราะว่า
เทป ไม่เขาจัดการปัญหากับสองคนนี้ยังไงระหว่างพี่น็อตกับนักการเมืองเพราะเขาเป็นคนกลางในรายการ
โหไม่รู้เลยผมแค่พูดในรายการว่าพักสักครู่ครับแค่นั้น ถ้าเห็นในรายการแฉผมจะไม่ค่อยพูดอะไรหรอก
เออเออ
ผมว่า
มีแค่นั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่ผมจะพูดแค่แบบพักสักครู่ครับอะไรเงี้ยเพราะเวลาเป็นมี
เราก็เลยรอดใช่ไหม
มีใช่เราต้องรอดครับเพราะว่าเราไม่รู้เราจะโดนรวบเมื่อไหร่
เออ เออเพราะว่า
เราก็แบบ
เพราะแฉเขาโดนดราม่าตลอดมีเราเนี่ยนะ
ถ้าอะไร คือแฉเขาก็ทำหน้าที่ของเขาไปอะไรเงี้ยครับผมก็จะถ้าสังเกตคนดูเขาก็จะพิมพ์ ไอ้แจ๊คมึงจะพูดกี่โมง ผมก็จะพูดตอนท้ายเลยพักสักครู่ครับ
ก็คือ คุณจะยืนยันเนาะว่าพี่มดไม่ได้เอาพี่น็อตออก
ไม่โอ้โหยืนยันเลยครับไม่ได้ว่าก็ยังทำอยู่วันนี้ก็ไปนะวันนี้ก็เจออีกวันนี้เดี๋ยวไปแฉอีก
แล้วพอมันมีข่าวพอมันมีข่าวมาแบบเนี้ยทำให้เรารู้สึกแบบกังวลบ้างไหมอ่ะ
ผมว่าคุณน็อตไม่ออกหรอกผมเนี่ยน่าจะโดนเอาออกเพราะพักสักครู่ครับ เขาไม่พูดอะไรเลยอะไรเงี้ยก็ มันก็แล้วแต่มุมมองคนนะครับว่าว่าแบบ คือเราถ้าเราไม่ถนัดคือถ้าสังเกตดีถ้าเราไม่ถนัดกับแขกคนไหนเนี่ยเราก็จะเงียบเพราะว่ามันดูเสียมารยาท
อืม
ถ้าเราไม่รู้ข้อมูลในในความเป็นจริงของเขาอะไรเงี้ยครับ
แล้วส่วนใหญ่เราในรายการแฉเราจะถนัดอันไหนอะแบบพูดเยอะอะในเรื่องไหน
ผมจะถนัด คือผมจะถนัดคือตรงที่ว่าผมเหมือนฟองน้ำอ่ะถ้าสังเกตดีผมจะเป็นฟองน้ำที่
ที่พูดเยอะๆอะ
ที่ซึมซับของแต่ละคนผมเพิ่งมาทำแฉเนาะผมก็บอกกับพี่มดดำว่าพี่รายการแฉผมขอบคุณพี่มากนะเพราะเป็นรายการเดียวที่ทำให้ผมอ่านหนังสือเยอะกว่าตอนผมเรียนหนังสือ
อ๋อ
เพราะว่าเครียดกลัวโดนใช่ไหม
อะไรนะ
กลัวกลัวกลัวโดนดราม่าใช่ไหม
กลัวโดนอ่านผิดก็มึงไปอ่านหนังสือให้ดีกว่าไอ้แจ็คอะไรเงี้ยเพราะว่าผมอ่านหนังสือไม่ค่อยไม่ค่อยแตก
อ่า
ผมก็พยายามไปไวผมไปหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งมั่งไปแบบไปอ่านรออะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีมันรายการสดมันพลาดไม่ได้
อืม
ถ้าเมื่อไหร่คุณผู้ชมเห็นผมอ่านเยอะๆเนี่ยจงภูมิใจเลยว่าแม่งทำได้เว้ยอะไรเงี้ยแต่ผมจะไม่ให้ใครมายุ่งเกี่ยวกับประโยคเด็ดของผมก็คือพักสักครู่ครับอะไรเงี้ย
แจ๊คขออนุญาตถามเมื่อต้น
เนาะ
แล้วเรื่อง
สัปดาห์ พี่มดออกมาพูดเรื่องหมอบีในรายการ
โอ้อันนี้ไม่รู้เลย อันนี้ไม่รู้เลย
พอเขาพูดถึงความแบบว่าเคยสนิทเคยแบบว่าเคยเคยคุยเคยดูกันมาก่อนแบบเนี้ยเราเขาบอกว่าเขายังไม่ตัดสินว่าใครผิดใครถูก
เดี๋ยวรอดูเขาดีกว่าเป็นแบบผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเนาะเพราะว่าให้เขาจัดการกันดีกว่าเพราะเราก็ได้มีดูบ้างแล้วแหละแต่เราอะคือเราก็ให้ผู้ใหญ่เขาจัดการดีกว่าผมเป็นยี่สิบแปดสิงหาคมทุกโรงภาพยนตร์
อ่ะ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 เรา
ส่วนตัวเราเคยดูกับเขาไหม
ฟู้ดทักรักหมูเด้ง
ส่วนตัวเราเคยดูกับเขาไหมหรือว่าไป
แล้วส่วนตัวเรารู้จัก
ดูหมู
ได้ไปกับพี่
หมอ
เด้งใช่ไหม
มดไหม
บีไหม
อะไรนะ
เรารู้จักหมอบี
เรารู้จักหมดรู้สิรู้สิเขาเคยมาในรายการไงแล้วเราก็เราก็แบบว่าเอ่อ
ในรายการ
บอกบอกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของของของทางเขาอะไรเงี้ยครับแต่โดยส่วนตัวไม่ได้สนิทไม่ได้อะไรครับ
อย่างในส่วนค่าตัวพี่มดบอกว่าหมอบีจะ ทางรายการจะโอนเงินให้กับทางวัดพระบาทน้ำพุอันนี้จริงไหม
ครับ ผมเคยโอนนะวัดพระบาทน้ำพุอ่ะผมก็โอนไปตามบัญชีเขาอะแหละแต่ผมไม่เคย ผมไม่เคยผมไม่แน่ใจว่าผมไม่เคยโอนให้ทางพี่บีหรือเปล่าผมจำไม่ได้แล้ว
เหมือนเขาบอกว่าเขาไม่รับค่าตัวให้โอนเงินเข้าเข้าทางวัดเลย
โอ้อันนี้ไม่รู้เลย ผมไอรายการที่ผมทำกับพี่มดอ่ะไอคชาพาพาไปมัว ผมก็พูดแค่ว่าพักสักครู่ครับเหมือนกัน ผมไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะใน
แล้วตอนนั้นเราโอนไปเท่าไหร่
โอนปกติเลยโอนทำบุญโอนโอนแบบคือตอนนั้นเนี่ยต้องเราต้องมองในมุมก่อนว่า วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยเขาดังในเรื่องของอ่า
คนป่วย
อ่าหลวงพ่อที่ช่วยเหลือคนป่วยที่เป็นโรค เอช ไอ วี ทำให้คนเนี่ยมองว่าเฮ้ยท่านน่ารัก ท่านแบบเป็นพระที่เมตตาที่อะไรอย่างเงี้ยไออันอื่นที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่รู้ขบวนการอะไรเลยเราเป็นเด็ก เราแค่รู้ว่าท่านเนี่ยดังในอันนี้ในลพบุรี ผมก็จะรู้แค่นี้ แล้วผมก็เห็นพวกแฮชแท็กต่างๆในในข่าวอะไรเงี้ยผมไม่กล้าคอมเมนต์เพราะผมรู้สึกว่าผมไม่ได้รู้ไงอะไรประมาณนี้ครับ
เรารู้อะไรบ้าง
อ่ะ
อะไรนะ
รู้อะไรบ้าง
ผมรู้เหรอ ฟู้ดทักรักหมูเด้งยี่สิบแปดสิงหาคมทุกโรงภาพยนตร์ครับ
อะไรอย่างในฐานะที่เราเนี่ยเป็นคนที่ทำบุญสายมูแน่นมากอย่างช่วงนี้อย่างข่าวข่าวที่ผ่านมารวมๆกันเนี่ยเรา
พอเจอข่าวแบบนี้มันทำให้เราแบบ
คุณอยากรู้อะไรใช่ไหม
หมดศรัทธาบ้างไหม
คืนนี้คุณดูแฉเลย เดี๋ยวผมจัดให้ เพราะว่าในสคริปต์มีแน่นอน พักสักครู่ครับ ไม่มัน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 เป็นเรื่องใหญ่ไงเพราะว่าอีกฝ่ายนึงยังไม่มาตอบเนาะพี่เนาะเพราะบางทีเราไปพูดก่อนเนี่ยเดี๋ยว ไปแบบเราไม่รู้เลยต่อ
ไม่ในส่วนอันนี้ตัวส่วนตัวของเราสิจากข่าว
ครับ
เวลาจะทำบุญเลือก
ต่างๆรวมๆกันทั้งหมดแล้วตอนเนี้ย
ผมว่าจริงๆอะผมเป็นคนทำบุญเนี่ยก็ ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรไงผมก็โอนไปอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาจะใครจะไปทำอะไรยังไงเราไม่รู้เลย เราก็รู้แค่ว่าอ่ะเหมือนทำกับโซบีอย่างเงี้ยเราเราก็แค่ความสบายใจเราทำในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรา
สบายใจ
happy แล้ว แต่อันไหนที่มันผิดถูกเนี่ยก็ว่ากันไปตามกฎหมาย
แต่ แต่แต่หมอตินเขาก็บอกแล้วนะว่าการที่เราคิดแบบเนี้ยมันมันไม่ดีนะมันต้องแบบ
หมออะไรนะฮะ
อาจารย์ติน
อ๋ออาจารย์ติน
ใช่แบบว่าเราควรตรวจสอบบ้างหรืออะไรบ้างไง
อ๋อ ก็ก็ถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่ก็ควรตรวจสอบเพราะว่าเมื่อกี้ผมพูดต่อไงว่ามันอยู่ที่ถ้าผิดก็ว่าไปตามผิดตามกระบวนการเนี่ยฮะแต่ความหมายของเราคือ ถ้าคุณอยากแก้ที่ปลายเหตุหรือต้นเหตุอ่ะคุณต้องไม่มีอะไรที่แบบนี้เลยคุณอย่ามาพูดว่า เฮ้ย ฝากฉันสิโอนสิ คุณต้องเลิกมีนักบุญทั่วประเทศไทยเลย คุณเปิดบัญชีของคุณเลยคุณต้องไปห้ามคนของคุณด้วยว่าอย่าโอน แต่ประเด็นของเราคือเราต้องแก้ที่ปลายเหตุก่อนแต่ถ้าคุณมาแบบโอ้ยอย่างนี้อย่างนี้ เสียเวลา เหมือนกันคือ ถ้ารู้ว่ามันจะเกิดปัญหาอีกอ่ะ มันมันไปห้ามคนไม่ได้เขาสะดวกแบบนี้ เขาสะดวกแบบนี้แต่ประเด็นของผมที่ผมกำลังจะบอกคือสิ่งสำคัญคือ เราไม่รู้ว่าแต่ละคนน่ะเขาเป็นยังไงเพราะว่า เมื่อไหร่อ่ะก็ตามอ่ะ ถ้ามันมีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลหรือมันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยสิ่งสำคัญเขาจะเริ่มรู้กันแล้ว
เอาแล้วปลายเหตุแจ็คว่ามันจะแก้ยังไงดีอ่ะ
ผมไม่ได้ผู้ใหญ่แบบขนาดนั้นนะไม่ได้เก่งขนาดนั้นผมยังยังแบบคิดไม่ออกแต่ผมคิดแค่ว่าก็ลองแก้กันดูแล้วกันผมโยนโจทย์ไปให้อะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างสมมติว่า อย่างผมก็อยากจะถามแบบสมาคมผู้กำกับหนังเนี่ยว่า อ่าเขา เขามีผู้ใหญ่เขาสอนผมนะเขาบอกอ่าเนี่ย เออกบวไม่ผ่านนะพระเนี่ยเล่นกีตาร์ในเรื่องอะไรเงี้ยคือเราเราเรามองในมุมคือเรารู้สึกว่า อันเนี้ยคือเราแค่แค่แค่มองว่าณตรงเนี้ย ถ้าในข่าวกับในหนังเนี่ยมันมีความแตกต่างกันเนี้ยอย่างเงี้ยเราจะทำไงแต่เราไม่ได้ไม่ได้ไปแบบไปไปว่าหรือไปอะไรเราแค่สงสัยเพราะเราเป็นเด็กเด็กที่ขี้สงสัย เราก็เลยรู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยมัน มันมันมีหลายปัจจัยแต่เราอะมองมองในมุมความน่ารักของเราดีกว่าว่าอะไรที่เราไม่รู้เนี่ยเราอย่าไปยุ่งอะไรอย่างเงี้ย
โอเคครับ
เอาฝากติด
ฝากหนัง
ดีดีดีครับ ก็ฝากเรื่องฟู้ดทรัครักหมูเด้งยี่สิบแปดสิงหาคมทุกโรงภาพยนตร์ด้วยนะครับแต่ส่วนอันอื่นๆก็เดี๋ยวรอไปดูในแฉ
ยอดต้องเท่าไหร่ถึงจะซื้อเครื่องช่วยหายใจอ่ะ
อ่าผมว่าจริงถ้ากำไรเราได้มาเนี่ยเราซื้อแล้วอยู่แล้วครับเพราะว่า ประเด็นของหนังเรื่องนี้ครับทำเพื่อส่วนรวมของสังคมเพราะว่าหนึ่งการได้รับมาแล้วเนี่ยฮะคืออย่าอย่าเขาเรียกว่าอะไรอย่าลืมอย่าลืมการเป็นผู้ให้ครับเพราะว่าผมเนี่ยเอ่อเป็นอย่างนี้มานานแล้วแต่ไม่ได้โชว์ไม่ได้อะไรอย่างที่พี่เห็นนะครับแต่แค่ว่าเราจะทำแบบเงียบๆของเราเราสะดวกแบบไหนเราทำแบบนั้นนะครับ
อยากทำบุญด้วยก็มาดูหนังด้วยเหรอครับ
อยู่ที่พวกพี่เลยครับขอความเมตตาพวกพี่ก่อนเพราะว่าเรามองว่าอย่างสมมติผม ผม อยู่วงการมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยผมจะไม่ลืมเลยคือประชาชนแล้วก็ผู้กำกับที่ปั้นผมแล้วก็รวมถึงทีมงานทั้งหมดแล้วก็รวมถึงคนในวงการคือผมจะให้เกียรติหมดผมไม่เคยทำตัวไม่น่ารักกับใครเลยอะไรเงี้ย อาจจะมีน้อยแต่ก็ไม่ได้แบบไม่ไม่ไม่ได้ทำแบบอะไรที่มันน่าเกลียดอะไรเงี้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าคนในวงการด้วยกันควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ขอบคุณมากครับ
ใช่ครับ
ใส่กันค่ะ
เก็บ อินเสิร์ต ก่อนเนาะ
อ่ะ โอ้ยรางวัลนี้ก็คือ
ถ่ายรูปตั้งแต่มองมองขวานะ
ไป